ดิฉันธีรรัตน์ สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะปัญหาของพี่น้องประชาชนมากมายจริงๆเลยนะคะเรื่องแรกที่ดิฉันจะขออนุญาตหารือค่ะเรื่องเกี่ยวกับรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่วิ่งอยู่บนถนนในเวลาเร่งด่วนค่ะซึ่งดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่างในพื้นที่เขตลาดกระบังนะคะเราประกอบไปด้วยสี่สน.ค่ะบางเส้นทางนะคะที่เป็นใกล้กับสถานที่ ไอ ซี ดี หรือคลังกักเก็บสินค้าเนี่ยค่ะจะมีการอนุโลมแต่หลายๆเส้นทางค่ะที่เป็นอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะพี่น้องประชาชนมาอยู่ก่อนแล้วก็อยู่อาศัยกันเป็นจำนวนมากแต่ยังมีรถบรรทุกเข้ามาวิ่งในเวลาที่เด็กนักเรียนต้องเดินทางไปโรงเรียนหรือสัญจรกันด้วยความยากลำบากเนี่ยค่ะเป็นปัญหาของท่านผู้ปกครองจริงๆดิฉันจึงขอประสานนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสน.ได้โปรดออกไปเข้มงวดกวดขันนะคะไปดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะในส่วนที่มีการอ้างว่าเป็นพรบปรับวินัยที่อาจจะทำให้ยากต่อการไปปรับหรือว่าบังคับใช้กฎหมายแต่ดิฉันมั่นใจว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ออกไปสอดส่องดูแลผู้กระทำผิดก็ไม่กล้าที่จะกระทำผิดมากไปกว่านี้แล้วนะคะฉันจึงขอให้เจ้าหน้าที่ให้ความจริงใจแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยค่ะอีกเรื่องนึงค่ะคล้ายคลึงกันนั่นก็คือรถเทรลเลอร์นะคะที่มีตู้บรรทุกคลังสินค้าอยู่บนรถเนี่ยค่ะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะไม่ใส่สลักอยากให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำรอยอีกนะคะหลายๆครั้งที่รถพ่วงหล่นลงมาจากตัวรถทำให้เกิดอุบัติเหตุสูญเสียมากมายและแล้วขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้มงวดทางเรื่องนี้ด้วยอีกเรื่องนึงนะคะที่ฉันขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงค่ะตอนนี้ชาวลาดกระบังนะคะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างน้อยลงแล้วค่ะด้วยการทำงานอย่างเข้มแข็งแล้วก็เต็มกำลังของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนดิฉันขอกราบขอบพระคุณณโอกาสนี้อีกเรื่องนึงค่ะรถเมล์ค่ะในขณะนี้นะคะมีการเปลี่ยน เลขที่วิ่งใหม่นะคะสร้างความสับสนให้กับประชาชนดิฉันขออนุญาตให้ทางขสมกนะคะได้ประสานประชาสัมพันธ์เรื่องนี้เพิ่มเติมรวมถึงบางสายค่ะนำรถเมล์เก่ามาวิ่งเนื่องจากบอกว่าคันใหม่พังแล้วนะคะตรงนี้ค่ะพี่น้องประชาชนรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะในขณะที่ราคาเพิ่มมากขึ้นแต่บริการกับลดน้อยลงก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการในเรื่องนี้ด้วยค่ะขอบคุณท่านประธาน